บ่แม่นหมูน้อยหรอกหมูใหญ่แล้ว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผม กับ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 
บ่แม่นหมูน้อยหรอกหมูใหญ่แล้ว หมูแบบกระโดนเลย
หมูต้องนี่แหละเนาะเรื่องอย่างเนี้ย
แต่หำยังหน่อยคือเก่าล่ะ
อ้าวเจ้าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูสักหน่อยโอ้โห เสียอิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สู่ช่อง
เจอกันอีกแล้ว
YouTube ออิดัมซิ่ง
นี่
เออ
เปิดช่องให้อย่างดีเลยอ้าวในดินด่วนนะ
ไปแล้วกินข้าว
ฮะ
กินข้าว
อุ้ยทำไมสวยจังเลย ป๊าดเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยพบเพิ่งเคยพอ นี่เหรอกากเพชร
เทาอ่ะเห็นไหมเทายังกากเพชรเลย
ฮะ อะไรนะ
คนถึงกากเพชรถึงเทาเลยข้างล่างเลย
โอ้โหกลางก็พ้น โอ้ พ่นมาแล้ว โอ้ยสุดจัด
มันเหลือหรอ
ฮะ
ผสมผสมแล้วมันเหลือก็เลยลงขึ้น
เหลือเยอะเหรอ โอ้สุดเกิน สุดไม่สุดมาดูนี่วะ
กระทะสีชมพู
ฮะ
กระทะสีชมพู
โอ้ จัดหนักจัดเต็ม
จะทำกระทะสีชมพู
ฮะ
กระทะสีชมพู
คิโม
นี่
คิโม ใครบอกทำกระทะสีชมพู
นี่กำลังจะพ่นอยู่
<laughs> สีอิวคิโมนะ โอ้ สุดจัดสุดจัด เด็ดดวงเลยว่ะ ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งนี่เนาะ
โอ้พ่นอีกสองรอบแล้วนี่
วันนี้นะ
เอ้ย
วันนี้ออกเป็นน้ำเงินม่วงม่วง
อันนี้พ่น สองรอบอีกแล้ว ถ้าวันนี้เกินสองรอบอีกแล้ว
อ๋อเขาเรียกว่ากากเพชร
อันนี้ก็สองรอบ
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรเพชรย้อมบ่ เพชรย้อม <laughs> เพชรเต็มเลย โอ้ สุดจัดเลยวะ ไหนมาดูช่วงล่างเลย โอ้นี่ครับ สุดๆไปซ้าย สวยจริงครับท่าน โอ้สวัสดีครับ ทำอะไรอย่างนั้น โอ้ สุดจัดสุดจัด อ้าว
งามบ่
เออ <laughs> เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนะนี่ เออ เท่ว่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
เยอะอะไรครับ
งามบองามบอ
กี่รอบแล้ว
โอ้สวัสดีครับดินดวนวู้ ไม่สนใจเลยครับ สวัสดีครับ วู้
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ปัด เจ้าเลย โอ้อันนี้พ่นแล้ว ไม่อยากคิดสภาพตอนล่างวะ
ฮะ
ตอนล่างไหม
ไอ้แซมรถก็ ไล่ล้างล้อแล้วครับ
ตอนล้างนี่ต้องขับทุกซอกทุกมุมแล้วเนี่ย
เออ
นี่เขาทำเขาทำเขาทำเป็นโชว์ครับ
ไม่ได้ทำโชว์
ไม่ได้วิ่งงาน
<laughs>
ถ้าวิ่งงานนี่คงจะล้างนาน เรายังดู
เอาล้อสีเขียวป่ะ อ่ะพี่วุฒิ
ฮะ
ล้อสีเขียวเหรอ
เย้ รอบเดียว
สีเขียวเธอขอร้อง
มันตัดคลิป
เออเขียวเหลืองหนอ นี่กำลังเซะเลย อันนี้กี่รอบแล้วนี่ งามคักว่ะ วิบวับวิบวับวิบวับ
โอ้ยมันจะกล้าโดนดินไงพี่
ก็ต้องโดนอยู่แล้ว
พ่นยันเสื้อเผาเลยครับ
แจ๋ว แจ๋วเลย ดีนะเป็นบ่พ่นแบตนำ
เนี่ยว่าจะให้เขาพ่นภายในด้วย
ฮะ
<laughs> ภายในเจ้าก็บอกพูด
มีไหมชมพู
พี่ไม่เอาไม้มาใส่ให้แกพ่นไม้ด้วยเหรอ
น้ำเงินก็ได้นะ หืม
พ่นกากเพชรใส่ไม้ด้วย เนี่ยไม้รองดำ
เขาไม่ใส่มาให้เนาะบอกให้ใส่ให้ก็ไม่ใส่
เอา ต้องหาใส่เอง
ต้องขับไปกลับไปใส่อีก
นู่น
ลืม
ไม่ได้ลืม
อ่า
อ๋อมาทำสีก่อนเดี๋ยวมันพ่นไม่โดนตรงนี้
อืมเพราะว่าใส่ไม้มาก็ต้องถอดทำสี
อ๋อกลับขี่กลับไปเอาดีกว่า
แทบจะสีลุงเลยครับ
วิบวับวิบวับระยับระยิบระยับ
ตีโมตีโมตีตะลุง
ที่สุดของเจ้
แล้วเกียแคบแคบเกียเลยนั่นเลยแคบเลย รถติงติงโมช่วง
นี่ครับตรงนี้ก็โพดหมดเลย
ช่วงว่าฤดูกาลแม่งแม่งเลยฤดูกาลนี้
ใครขับคันนี้นี่ต้องรักษาดีๆนะ
ช่างพ่นล้อนี่ใส่กากเพชรไหมครับ
สาระ
มาตู้ยังยังยังโมร้อยโมร้อยโมร้อยวางสาย นี่มันได้เป็นบอลเลยเออมันตอนมันตอนเออมาจุยรถมันเลยนี่ต้องลอง
น้ำเงินใส่กากเพชรไหมครับใส่
อันนี้ไม่ใส่ครับจ้าตรงกลางใส่กากเพชรเลยใส่หมดเลย
โอ้
น้อยโทโมถ้าที่ตรงใจเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยเนี่ย
ทุกจุดต้องชัดเจนใช่ไหม
ตอนที่ตรงใจเนี่ยเป็นเรื่องการตู
ช่างล้างยังไม่
โมร้อย
งั้นสีไม่ติด สระบีเลย
ตลอดตลอดไปเจียงเป็นบางยาหมดถึงครึ่งหมดด้าน มูโกรงมูรามูเล่น ดักโรงตลอดนะ เธอเธอเธอครึ่งเธอครึ่งก็ตุเธอครึ่งกินเสื้อที่
ล้างแบบจัดหนักจัดเต็ม
เธอซีเรียนเรียน
ล้างยางแล้วพ่นเลย
เมื่อแต่ว่า
นี่เด้สีเขียว
ช่วงเดือนมาตูเอาอันนั้นเราเริ่มเรา เดือนมาตู
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
อันนั้น